พี่นา พี่โจ้ ฉันไปก่อนนะ ฝากลูกฉันด้วยนะ ไว้ฉันจะส่งเงินมาให้ทุกเดือน
อืม แกไปเหอะ แกไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก อยู่กับฉันอะเดี๋ยวฉันดูแลเอง
พี่โจ้ พี่เป็นพี่ชายคนเดียวของฉัน ถ้าฉันไปทำงานแล้วฉันได้ดี ฉันจะไม่มีวันลืมพี่เลย ยังไงก็ฝากลูกฉันด้วยนะพี่โจ้
เออ แกไม่ต้องห่วงหรอก แกรีบไปเถอะ เดี๋ยวจะตกรถเอา
ญาติคะ หนูขอไปด้วยได้ไหมคะ
ตัวนั้นลูก อยู่กับป้านา อยู่กับลุงโจ้เขานะลูก แม่จะไปทำงานหาเงิน แม่จะได้ซื้อของเล่นที่หนูอยากได้มาให้ไง ฉันไปก่อนนะพี่ อย่าดื้อนะลูก
ร้อนจังเลยอ่ะพี่โจ้
เดี๋ยวพี่พัดให้ เดี๋ยวพี่พัดให้ อืม
เย็นเลย
เห็นไหม
ป้าคะ หนูหิวข้าวแล้วค่ะ
หิวข้าวแกก็รีบขูดให้เสร็จสิ แล้วถ้าแกขูดไม่เสร็จนะวันเนี้ยแกไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
ทำไมป้าทำกับหนูแบบนี้คะ
เอ้าอีเด็กนี่
ถ้าแกอยากกินข้าว แกก็ต้องทำงาน
รีบๆขูดเข้าไปสิ ฉันจะเอาต้นกล้วยมาลงเนี่ย
ขุดสิ
ไปเหอะพี่โจ้เดี๋ยวพี่ไปเก็บมะพร้าวให้ฉันนะเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวก่อน
ได้เลยเดี๋ยวพี่ไปเก็บให้นะ
โอเค
ไป
จ้ะไปพี่โจ้ พี่โจ้มากินข้าวได้แล้ว
ป้าคะ หนูหิวข้าว
หิวข้าวก็รีบไปซักผ้าให้เสร็จสิ เดี๋ยวค่อยมากิน เดี๋ยวฉันกับลุงแกจะเหลือไว้ให้ละกัน ไปสิ พี่โจ้มาพอดีเลยมามากินข้าวกัน
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
เนี่ยกับข้าวของโปรดพี่ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
มาเดี๋ยวฉันตักให้ อ่ากินเยอะๆเลยนะ ผัดผักเนี่ยอร่อยที่สุดเลยรู้ไหม
ทำเองไหมเนี่ย
ใช่
อืม
อืม นี่ไงแกงขนุนที่พี่ชอบอ่ะ
อืม
อืม
อิ่ม โอ้ยอิ่มแน่นไปหมดเลย
แน่ใจนะว่าอิ่มแล้วอ่ะ
อืมอิ่มแล้ว เออ เอากับข้าวที่เหลือ เทรวมแล้วก็ให้โดนัทกิน
อืม
อืม
โดนัท โดนัทมากินข้าวได้แล้ว อ่ะ กินข้าวซะแล้วก็เก็บไปล้างด้วยล่ะเนี่ย เข้าใจไหม
ถ้าขายผักไม่ได้กลับไปโดนป้าตีแน่เลย
หนู ผักขายยังไงครับ
อย่างละสิบบาทค่ะ
งั้นลุงเอาหมดนี้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องทอนนะหนู ลุงให้เป็นค่าขนม
ขอบคุณค่ะ ลุงคะ หนูขายของเสร็จแล้วค่ะ
ไหนขายได้เท่าไหร่ แกนี่เก่งขึ้นทุกวันแล้วนะ ลุงมีรางวัลให้คนเก่ง
อะไรเหรอคะ
ไปเดี๋ยวลุงพาไปดู มันอยู่ข้างหลัง ไป
อ้าว แล้วนั่นแกจะไปไหนอ่ะ มานี่ดิ แล้วแกเป็นไรเนี่ยร้องไห้ทำไม
ลุงโจ้ทำไม่ดีกับหนู ลุงโจ้ถอดกางเกงหนู
นาคุณอย่าไปเชื่อมันนะ ไอเด็กเนี่ยมันตอแหล มันขายผักไม่ได้แล้วกลัวคุณตีสิ มันเลยสร้างเรื่องขึ้นมา
เป็นเด็กเป็นเล็ก หัดโกหกเป็นแล้วเหรอ วันนี้แกไม่ต้องกินข้าวเลยนะ จะไปไหนก็ไปไป เด็กอะไร ฮะ กินข้าวต่อเหอะพี่ เสียอารมณ์หมดเลย
โดนัทลูกหนูเป็นอะไรอ่ะ
หนูกลัวลุงโจ้เขาทำไม่ดีกับหนู หนูเจ็บ
ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลค่ะ
หนูนา นี่พี่ใหญ่นะ ที่อยู่ข้างบ้านแกไง
ค่ะ พี่ใหญ่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันเห็นลูกแกร้องไห้อ่ะ บอกว่าลุงทำไม่ดีด้วย บอกว่าเจ็บอ่ะ หนูนา แกรู้ไหม ลุงกับป้า เขาใช้งานลูกแกอย่างกับหมูกับหมา ลูกแกโดนรังแกนะ
จริงเหรอคะพี่ใหญ่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะรีบกลับไปค่ะ ลูกแม่
แม่จ๋า
ไป ลุก ไป ลุก ไป
เป็นไรไหมลูก ไอ้ชั่ว แกมันไม่ใช่คน
เฮ้ย
ไม่เป็นไรแล้วนะลูกแม่อยู่นี่ละ
หนูนา นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมตำรวจถึงจับผัวพี่อ่ะ
พี่ก็ลองถามผัวชั่วของพี่ดูสิ ว่ามันทำอะไรกับลูกฉัน ฉันอุตส่าห์ส่งเงินให้พวกพี่ทุกเดือน หวังว่าพวกพี่จะดูแลลูกฉันเป็นอย่างดี แต่พวกพี่กลับใช้ลูกฉันอย่างกับหมูอย่างกับหมา จิตใจของพวกพี่ทำด้วยอะไรเนี่ย รังแกได้แม้กระทั่งเด็กตาดำๆคนหนึ่ง ที่สำคัญ มันเป็นหลานของพวกพี่นะเว้ย
พี่โจ้ พี่ทำอะไรกับมัน ไหนพี่ลองบอกฉันมาสิ
สามีคุณทำอนาจารกับเด็กคนนี้ครับ
ฮะ ไม่จริงใช่ไหมพี่โจ้
จริง ฉันเป็นพยานให้
หนูนา พี่ขอโทษนะ พี่รู้ ว่าพี่ผิด แต่ หนูนาช่วยบอกตำรวจ ปล่อยผัวพี่ก่อนได้ไหมอะ
คุณตำรวจคะ จับมันไปขังลืมเลยค่ะ
ครับ
หนูนา
ไป ไป
พี่โจ้
ปล่อย ปล่อยผมด้วย
พี่โจ้ ตำรวจคุณตำรวจปล่อยผัวฉันนะ ปล่อยนะ
โดนัทลูก แม่ขอโทษนะลูก เป็นพ่อแม่คนเดียว ที่ทำให้ลูกตกอยู่ในสภาพแบบนี้ แม่ขอโทษจริงๆนะลูก ต่อจากนี้ไป ลูกอยู่กับแม่นะ แม่จะดูแลลูกเอง